คือความรุนแรงที่เนปาลนะครับหลังจากกลุ่ม Gen Z ออกมาชุมนุมกันแล้วก็เผาทุกอย่างที่ขวางหน้า นะฮะก่อนหน้านี้มีภรรยาอดีตนายกเสียชีวิตในกองเพลิง เผาอาคารรัฐสภาล่าสุดขยับไปโรงแรม5ดาวแต่เรื่องของเรื่องมันก็มีที่มาที่ไปทำไมมันถึงระเบิดออกมาขนาดนี้ความเขาเรียกอารมณ์ปะทุของคนน่ะ ทำไมมันกลายเป็นความรุนแรงหลายประเทศเนี่ยเขากำลังกังวลว่ามันจะเป็นเนปาลโมเดลว่าจะเกิดขึ้นโดยเฉพาะประเทศที่มีปัญหาเรื่องทุจริตคอร์รัปชันเยอะจริงๆไปดูภาพเหตุการณ์นี้กันก่อนครับ
यहाँसम्म हानेको रात त गलत घरमा आगो लगाएको जस्तो भयो नि त। अब अहिले ध्वस्त बनाउने भयो त सबै माथि।
คือตอนนี้มั่วไปหมดแล้ว Gen Z คุณต้องรู้ว่าคือเขาไม่ใช่พวกทหารทำสงครามมันจะมีจุดยุทธศาสตร์ที่ห้ามแตะต้องถูกไหม
ใช่ค่ะ
แต่ทีนี้อะไรฮะโรงเรียนโรงพยาบาล บ้านเรือนผู้คนโดนปล้นสะดมอาคารทางเศรษฐกิจการค้ากระทรวงต่างๆภาครัฐเอกชนแบงก์ โดนหมดครับ ธนาบ้านตำรวจบ้านตุลาการบ้านนักการเมืองนะฮะแล้วก็สถานที่สำคัญของราชการ ล่าสุดฮิลตันระดับ5ดาวเพิ่งจะเปิดเพียงปีเดียวตั้งอยู่กลางกรุงกาฐมาณฑุเนปาลเนี่ยถูกเผาทำลายไม่เหลือชิ้นดีเลยนะครับนี่คือนี่ฮะ ฮิลตัน เหลือแค่นี้คุณผู้ชมลองดูแล้วกัน คนรุ่นใหม่ครับ Gen Z ประท้วงแต่ว่าหลักๆคือปัญหาเรื่องการทุจริตนะครับ กลายเป็นรายงานจลาจลเนี่ยนักโทษอีก 13,000 คนแหกคุกออกมาได้ เบื้องต้นยอดผู้ตายตอนนี้ไป 22 แล้วนะครับบาดเจ็บนับร้อย คือตอนแรกที่ทางการเนปาลพยายามจะออกมาให้ข่าว ว่าสาเหตุของการจลาจลครั้งนี้ เกิดจากการที่รัฐบาลสั่งห้ามใช้โซเชียลมีเดียแพลตฟอร์ม Facebook X YouTube WhatsApp Instagram นะครับแล้วก็อีกหลายต่อหลายอย่างรวมถึง TikTok ด้วย คือจริงๆชาวเนปาลเขาใช้โซเชียลมีเดียกันเยอะมากนะฮะ ไปดูอัตราผู้ใช้ต่อหัวเนี่ยสูงสุดแห่งหนึ่งในเอเชียใต้เขาใช้เป็นช่องทางในการติดต่อการวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของรัฐบาล ไอ้เรื่องของปิดกั้นโซเชียลมีเดียต้องฟังเข้าใจนิดหนึ่งมันเหมือนกับมันไม่ใช่สาเหตุหลักอะมันเป็นสาเหตุก็จริงนะแต่มันเหมือนกับมัน เป็นยอดภูเขาแล้วอะเป็นฟางเส้นสุดท้ายแล้วอะเพราะก่อนหน้านี้มันมีเรื่องปัญหาคอร์รัปชันครับ นักวิเคราะห์เขาบอกปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันของเนปาลนี่โอ้โห ฝังรากกู้ประเทศนี้ ไปดูสถิติขององค์กรเพื่อความโปร่งใสนานาชาติอะคุณผู้ชม ปี 2024 ปีก่อนคะแนนเต็มร้อยได้34อะ
อืม
คือทุจริตสูงมากนะครับ
ค่ะ
ตั้งแต่ระดับง่ายๆเลยบ้านเราก็มี ยัดเงินใต้โต๊ะจนไปถึงอภิมหาโปรเจกต์อะไรแบบเนี้ยและโครงการที่ถูกวิจารณ์มากสุดคือสนามบินโพคาครับ ถูกเปิดโปงว่ายักยอกงบประมาณหลายสิบล้านดอลลาร์เข้ากระเป๋านักการเมือง และยังถูกตั้งคำถามว่าคุ้มค่าไหมคุณภาพเป็นยังไงนะฮะนายกรัฐมนตรี KP ชามาโอลีเพิ่งลาออกไปเมื่อก่อนหน้านี้นะครับอยู่มา3สมัยแต่ปัญหาทุจริตไม่เคยดีขึ้นเลย ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางนะครับใช้อำนาจทางการเมืองเอื้อประโยชน์คนใกล้ชิดแต่งตั้งบุคคลเข้ามารับตำแหน่งขาดความโปร่งใสคุ้นๆไหม เหมือนประเทศสารขันประเทศหนึ่ง
<chuckles> เออ
<laughs> เศรษฐกิจก็ไม่ดีแต่ทำไมนักการเมืองคนใกล้ชิดการเมืองทำไมถึงรวย
อืม อืม
มันสวนทางกับชาวบ้าน นะฮะเนปาลจัดอยู่ในกลุ่มประเทศกำลังพัฒนารายได้ต่ำหรือเรียกว่าประเทศโลกที่3นะครับ
ค่ะ
ประชากร1ใน5เป็นกลุ่มยากจนการว่างงานก็สูงนะครับนี่แหละฮะ รวยอะไรนะรวยกระจุกจนกระจาย
อืม ใช่
เหมือนกันเป๊ะเลยคุณ
เออเนาะคุ้นๆไหมเออ
คุ้นจริงๆเลย นี่แหละฮะแล้วคนรุ่นใหม่อย่าง Gen Z เขาก็ใช้สื่อออนไลน์วิพากษ์วิจารณ์กันมาอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ
นะฮะความฟุ่มเฟือยบรรดาลูกหลานนักการเมืองฮารูฮารารถหรูได้เรียนเมืองนอกเที่ยวต่างประเทศ ขณะเดียวกันคนส่วนใหญ่นะครับจนเหลือเกิน
อืม
มันเป็นเกรกระแสแบบนี้นะครับแพร่กระจายอย่างรวดเร็วในโซเชียลมีเดียเขาก็เลยสั่ง ปิดโซเชียลมีเดียเขาเรียกแก้ปัญหาที่แบบผิดทางอ่ะ
กลัวมันจะลุกลามเนาะเขาก็เลยปิดกั้น
เป็นการแก้ ถูกแก้ปัญหาเฉพาะหน้าแบบนี้นะครับ
เออ ค่ะ
การสลายการชุมนุมก็เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นทุกคนก็เลยยิ่งเดือดดาลเข้าไปใหญ่แล้วก็เริ่มออกมาประท้วงรัฐบาลมากขึ้นนะครับ
ใช่ อืม
เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
แม้กระทั่งนายกลาออกนะครับแล้วก็ยอมคืนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียให้ก็ไม่ทันละตอนนี้อารมณ์มันไปหมดละ
อืม ไปหมดเลย
ไปหมดเลยลามไปเผาบ้านอดีตนายกบ้านนักการเมืองสื่อต่างๆศาลสูงด้วยนะครับนี่ก็เลยกลายเป็นลุกลามบานปลาย
อืม ค่ะ
ล่าสุดนะครับมีรายงานจากเนปาลเพิ่มเติมฮะ
ใช่ค่ะสื่อของเนปาลเขารายงานเอาไว้นะคะบอกว่ากลุ่มผู้ประท้วงได้ข้อตกลงเลือกอดีตประธานศาลฎีกาของเนปาลสุชิลากากีเป็นนายกรัฐมนตรีรักษาการค่ะและจะตั้งรัฐบาลชั่วคราวเพื่อปูทางไปสู่การเลือกตั้งอีกครั้งหนึ่งทำให้สุชิลากากีนั้นกลายเป็นนายกรัฐมนตรีหญิงคนแรกในประวัติศาสตร์ทางการเมืองของเนปาลทั้งนี้เธอยังออกมาร่วมชุมนุมประท้วงกับเจนซีด้วยนะคะได้กล่าวให้สัมภาษณ์กับ NDTV บอกว่าการเคลื่อนไหวนี้เพื่อต่อต้านการทุจริตและต่อต้านการผูกขาดของรัฐบาล ก่อนหน้านี้มีรายงานด้วยค่ะว่ากลุ่มคนรุ่นใหม่ Gen Z ได้มีการพิจารณาบาเรนดราชาเป็นอดีตแรปเปอร์สายใต้ดินที่ผันตัวมาเป็นนายกเทศมนตรีกรุงกาฐมาณฑุแต่ติดเรื่องของคุณสมบัติของเขาที่เคยโดนข้อหาทุจริตคอร์รัปชันมาก่อนนะคะ นี่สุชิลากากีจึงกลายเป็นนายกหญิงคนแรกค่ะ
ครับ หวังว่าคงไม่เกิดเรื่องราวแบบนี้